สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบถึงเนื้อถึงตัว กับสถานการณ์สุดร้อนแรงในประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา ที่ตอนนี้ทั้งเศรษฐกิจ สินค้า และนักลงทุนเริ่มสั่นคลอนกันไปหมดแล้วครับ
ใช่ค่ะ พูดได้เลยว่าตอนนี้เขมรกำลังร้อนแรงกว่าแดดพนมเปญตอนบ่ายสาม เพราะทั้งราคาน้ำตาลที่พุ่งทะลุฟ้า ภาษีซ้ำซ้อน รีดไถกันสองต่อ แถมนักลงทุนต่างชาติเริ่มย้ายหนีกันเป็นแถวค่ะ
เรื่องน้ำตาลนี่แหละจุดแตกหักใหญ่เลยครับ ตอนนี้ราคาน้ำตาลในประเทศกัมพูชา พุ่งสูงถึง หกพัน เรียวต่อกิโลกรัม หรือราวๆ สี่สิบห้า บาทไทย ซึ่งมันแพงกว่าน้ำตาลที่นำเข้าจากประเทศไทยเกือบเท่าตัว ทั้งที่ของไทยยังต้องบวกค่าภาษีและค่าขนส่งอีกด้วยนะครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ จุดเริ่มต้นมาจากการปิดด่านอรัญญประเทศปอยเปตตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่กัมพูชาเคยนำน้ำตาลจากไทยเข้ามากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศ พอปิดด่านปุ๊บ น้ำตาลขาดทันที ขึ้นราคาแทบจะข้ามคืนเลยค่ะ
และสิ่งที่หนักกว่านั้นคือกำลังการผลิตน้ำตาลของกัมพูชาเองมีเพียง สี่หมื่น ตันต่อปี แต่ความต้องการภายในประเทศสูงถึง สองแสน ตัน ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยครับทำไมคนถึงเริ่มสงสัยว่า น้ำตาลที่บอกว่าผลิตในประเทศเนี่ย มันของจริงหรือแค่เอาน้ำตาลไทยมาบรรจุใหม่ แล้วแปะป้าย Made in Cambodia Slum ขายคนในชาติตัวเอง ในราคาฟันหัวกันแน่
โอ้โห ฟังดูเหมือนรีดไถสองเด้งเลยนะคะ คือโดนทั้งราคาที่แพงขึ้น แถมยังอาจโดนหลอกซ้ำอีกว่าเป็นของในประเทศ แล้วแบบนี้ประชาชนจะอยู่ยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ และผลกระทบไม่ได้หยุดแค่น้ำตาลนะ เพราะหลังปิดด่าน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในกรุงพนมเปญพุ่งขึ้นเฉลี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประชาชนบ่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ของแพงเงินไม่มีรายได้ไม่ขึ้น นี่คือภาพที่สะท้อนเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่สุดๆ
แถมยังมีเรื่องภาษีซ้ำซ้อนอีกค่ะ คือไทยกับกัมพูชาทำข้อตกลงยกเว้นภาษีซ้อนกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ในทางปฏิบัติ คนกัมพูชาบอกเลยว่าก็ยังโดนรีดเหมือนเดิม เหมือนข้อตกลงมีไว้โชว์เฉยๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
และถึงรัฐบาลของฮุนมาเน็ตจะออกมาบอกว่าเราจะเจรจาเปิดด่านกับไทยแน่นอน แต่ดันยังคงยืนยันว่าจะเก็บภาษีนำเข้าเพื่อปกป้องเกษตรกรในประเทศ ซึ่งก็ถูกถามกลับทันทีครับ ปกป้องใครกันแน่ เพราะตอนนี้ดูเหมือนประชาชนทั้งประเทศกำลังโดนผลกระทบเต็มๆ
จริงค่ะ และผลมันลามไปถึงนักลงทุนต่างชาติด้วยค่ะ ตอนนี้หลายบริษัทเริ่มถอนทุนหนีออกจากพนมเปญ โดยเฉพาะนักลงทุนจากจีนและเกาหลีที่เคยปักหลักสร้างโรงงานใหญ่ ๆ เริ่มทยอยย้ายไปอยู่ไทยแทน เพราะที่นี่มั่นคงกว่า ระบบไฟฟ้าและโลจิสติกดีกว่าอีกค่ะ
ที่น่าสนใจคือฝั่งไทยเอง โดยเฉพาะ บี โอ ไอ ก็ออกนโยบายรองรับไว้แล้วด้วย เปิดทางให้นักลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดน ย้ายฐานกลับมาไทยได้ง่ายขึ้น พร้อมแจกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกเพียบ พูดง่ายๆ ก็เปิดพรมแดงรอรับเลยครับ
สรุปก็คือ ตอนนี้กัมพูชากำลังเสียทั้งของเสียทั้งคน ประชาชนต้องจ่ายแพงขึ้น ส่วนต่างชาติหนีออกไป แถมรัฐบาลยังโดนตั้งคำถามว่ากำลังปกป้องใคร
เกษตรกรจริง ๆ หรือแค่ผลประโยชน์ของกลุ่มทุนบางกลุ่มกันแน่
และนี่ยังไม่นับผลกระทบต่อการจ้างงาน เพราะพอนักลงทุนหนี แรงงานหลายหมื่นคนก็ต้องตกงานตามไปด้วย เศรษฐกิจในภาพรวมก็เหมือนเครื่องยนต์ดับกลางอากาศ ไม่มีเชื้อเพลิงจะเดินต่อ
พูดตรงๆนะคะ ตอนนี้สิ่งที่คนกัมพูชาต้องการไม่ใช่แถลงสวยจากรัฐบาล แต่คือมาตรการจริงที่ทำให้ค่าครองชีพลดลง ถ้าไม่ทำเร็ว เศรษฐกิจประเทศอาจถึงจุดที่ถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว
ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนชัดเจนว่ากัมพูชากำลังเข้าสู่วิกฤตครั้งใหญ่ ทั้งจากราคาสินค้าที่พุ่ง ปัญหาภาษี และความเชื่อมั่นที่กำลังสั่นคลอน และคำถามที่หลายคนอยากรู้คือ รัฐบาลกัมพูชาจะหาทางออกจากหลุมนี้ได้ยังไง
หรือสุดท้ายฟองสบู่กัมพูชาที่เคยถูกวาดไว้สวยๆ อาจจะเริ่มแตกแล้วก็เป็นได้
ติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะลงเอยแบบไหน เพราะถ้ารัฐบาลไม่เร่งแก้ เกมนี้อาจพลิกจากเศรษฐกิจรุ่ง กลายเป็นประเทศร่วงก็ได้ครับ